สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้คิดว่าน่าจะมีภาพคล้ายๆกับเมื่อวานนี้นะคะ ในเรื่องของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะ ก็วันนี้เราให้กรอบ หนึ่งสองหกห้า หนึ่งสองแปดห้า นะคะ สำหรับการเคลื่อนไหวของเซ็ต เพราะว่าปัจจัยที่แวดล้อมเนี่ยยังคล้ายๆเดิมนะคะ คือปัจจัยภายนอกเนี่ยอิงทางด้านบวกเล็กน้อย ปัจจัยภายในยังต้องจับตาค่อนข้างใกล้ชิดโดยเฉพาะยิ่งเรื่องประเด็นการเมืองภายในนะคะ ในแง่ของปัจจัยข้างนอกก่อนที่อาจจะ ทำให้ดูมี sentiment ที่ไม่ได้ดูแย่มากนะคะ ก็คือมีสัญญาณความเป็นบวกเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือเรื่องของการฟื้นตัวของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในสหรัฐอเมริกานะคะ จะเป็นพอจำกันได้นะคะ เมื่อประมาณสัก สัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นเทคโนโลยีของสหรัฐเป็นประเด็นค่อนข้างมากนะคะ มี profit taking ลงมากันค่อนข้างเยอะนะคะ ในหุ้นหลายๆตัวนะคะ แล้วก็กดดันดัชนี NASDAQ เนี่ยร่วงลงไปนะคะ ประมาณ อาทิตย์กว่าๆเนี่ยร่วงลงไปมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ เมื่อวานนี้เริ่มมีการดีดตัวขึ้นมานะคะ ก็ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในระหว่าง ชั่วโมงการเทรดนะคะ สุดท้ายปิดไปประมาณบวกไปประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นคือแรงกดดันตรงนี้น้อยลงนะคะ จากการปรับฐานในครั้งนี้ของตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของดีลตัวเอ่อ TikTok นะคะ ในสหรัฐอเมริกานะคะ ก็สรุปดีลนะคะ เมื่อวานนี้ที่เราประกาศในช่วงเช้าว่าเขาก็เอ่อ Microsoft ประกาศว่าเขาเขาเอ่อถูกปฏิเสธจาก TikTok แต่ว่าทาง Oracle ยังไม่ได้มีการเอ่อประกาศอะไรที่ชัดเจน สุดท้ายแล้วเมื่อคืนนี้มีการประกาศจากทางเอ่อ Oracle แล้วนะคะ ว่าดีลสำเร็จแล้วนะคะ กับการเอ่อ เป็น partner ของ TikTok นะคะ คือรูปแบบของของการซื้อกิจการในครั้งนี้ไม่ได้มีเป็นการขายกิจการให้นะคะ แต่เป็นการรับเป็น partnership เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องดูท่าทีจากทั้งสองฝั่งอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่เราคุยให้ฟังเมื่อวานนี้นะคะ ว่าทางทรัมป์เองที่ประกาศ deadline สิบห้า กันยายนนี้พอใจไหมสำหรับในเรื่องของการดีลในลักษณะของการเป็น partnership นะคะ แล้วก็ในส่วนของรัฐบาลจีนเองที่มีกฎหมายเกี่ยวข้องกับการขายเทคโนโลยีต่างให้ต่างชาติเนี่ย ก็คงต้องดูนะคะว่าจุดร่วมที่หากันมาทางออกกันมาได้สำหรับดีล TikTok ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่พอใจของผู้นำทั้งสองฝ่ายหรือไม่นะคะ ถ้าทำได้เนี่ยก็คิดว่าจะช่วยลดแรงกดดันในเรื่องของ Tech War นะคะ ซึ่งวันนี้ก็คงต้องจับตาดูเพราะว่าก็เป็นสิ่งที่ทางทรัมป์เนี่ยขีดเส้นตายเอาไว้นะคะ สิบห้า กันยายนนี้นะคะ ก็ถ้ามีการยกเลิกเรื่องของการแบนหรือว่าไม่มีเรื่องของการแบนเกิดขึ้นเนี่ยแรงกดดันตรงนี้ก็จะน้อยลงก็จะเป็น sentiment ในเชิงบวกเล็กๆจากข้างนอกนะคะ ส่วนประเด็นภายในของเราคิดว่าตอนนี้อาจจะมีน้ำหนักในเรื่องของการเมืองเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะคะ ทั้งภายในและก็ภายนอกสภานะคะ อย่างภายในรัฐบาลเองเนี่ยก็จะมีประเด็นในเรื่องของรัฐมนตรีคลังนะคะ ยังไม่ได้ มีผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งที่ชัดเจนนะคะ หลังจากที่มีการลาออกไปอย่างกระทันหันเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยทาง นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลนะคะก็ยังดำเนิน การดูแลอยู่นะคะสบมีสบสมีที่ประชุมครม.ในการดูแล take care อยู่แต่ว่าตำแหน่งตัวรัฐมนตรีคลังเนี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับเศรษฐกิจโดยตรงนะคะคือถ้าไม่มีผู้มารับผิดชอบโดยตรงเนี่ยคิดว่า จะสร้างความเชื่อมั่นจากนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศได้ค่อนข้างยากนะคะเพราะยังไงตรงนี้ก็ต้องมีการ fill เข้ามาให้ได้นะคะซึ่งก็คงต้องเป็นประเด็นการเมืองที่ต้องจับตาต่อไปในสภาแล้วก็ ประเด็นร้อนในเรื่องของงบประมาณปีหกสี่ที่จะเข้าสภาไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในทางเทคนิคเนี่ยเขาก็บอกว่า โครงการใหม่ๆในการอนุมัติเนี่ยอาจจะทำได้ค่อนข้างยากแต่ในเชิงของการบริหารงานเนี่ยก็มีการประกาศเรื่องของการใช้งบของปีหกสามนะคะเป็นกรอบตรงนั้นไปไปก่อนนะคะแล้วก็จะมีการเร่งผลักดันในเรื่องของการอนุมัติตัวงบประมาณปีหกสี่เข้ามานะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่เข้ามาทำให้มีการสะดุดตัวของ ภาพในเรื่องของโครงการลงทุนต่างๆใหม่ๆที่จะเร่งดำเนินการในภาวะที่เศรษฐกิจยังมีความต้องการในเรื่องของการกระตุ้นค่อนข้างมากนะคะก็ยิ่งยืดเยื้อยิ่งไม่ดีแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นของทางรัฐบาลเนี่ยก็ยังมีอยู่พอสมควรในส่วนของประเด็นนอกสภาเองทุกคนจับตามองกันอยู่แล้วสำหรับการชุมนุมวันที่สิบเก้ากันยายนนี้นะคะ ก็ ถูก ประเมินว่าน่าจะเป็นการซ้อมชุมนุมใหญ่นะคะเพราะว่าจะมีการซ้อมทั้งเรื่องของการค้างคืนแล้วก็การเคลื่อนขบวนของผู้ชุมนุมนะคะเพื่อที่จะเตรียมการเคลื่อนไหวในเดือนตุลาคมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาจับตาดูกันวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะที่ จะมีการคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคฝ่ายค้านสี่ยตินะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามีการคว่ำร่างจริงของกลุ่มสวเนี่ยก็อาจจะทำให้ มีความร้อนทางด้านการเมืองมากขึ้นสำหรับการชุมนุมที่จะมีขึ้นนะคะในเดือนถัดไปนะคะก็คือตุลาคมเพราะฉะนั้นประเด็นการเมืองจะมีน้ำหนักมากขึ้นสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะถ้าทำให้อัพไซด์ของตลาดเนี่ยจะมีค่อนข้างจำกัดนะคะส่วนประเด็นภายนอกที่มองเป็นบวกเล็กน้อยเนี่ย ก็คงต้องหันกลับไปจับตาเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการประชุมของธนาคารกลางต่างๆซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยมีประชุมกันหลายหลายที่ทีเดียวนะคะทั้งทางสหรัฐนะคะยุโรปอังกฤษนะคะ ญี่ปุ่นด้วยนะคะ เอฟ โอ เอ็ม ซี ของเฟดเนี่ยประชุม สิบห้าถึงสิบหก กันยายนนี้นะคะก็จับตาดูนะคะสำหรับตัวมุมมองทางด้านเศรษฐกิจของประธานเฟดนะคะของเฟดที่มีมุมมองต่อเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริการวมถึงเศรษฐกิจโลกนะส่วนเรื่องของอัตราดอกเบี้ยน่าจะยังคงไว้ที่ระดับเดิมไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะคะเช้านี้ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญหนึ่งตัวนะคะจับตามองจากทางจีนนะคะ Industrial Production นะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะคาดการณ์ของตลาดอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะเพิ่มขึ้นนะคะ จากเดือนก่อนหน้านั้นที่เติบโตอยู่ที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้เรายังมองเซ็ตแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะพอร์ตโมเดลถือกราฟตัวเดียวนะคะ Technical Pick สามตัวนะคะมี บี จี ซี นะคะ อี พี จี แล้วก็กราฟค่ะ
ค่ะเมื่อวานตัว เจ Mart กับ เจ เอ็ม ที ผู้บริหารก็ออกมา อธิบายเพิ่มเติมหลังจากที่ตัวบอร์ดเขามีมติขอ General Mandate การทำ อาร์ โอ แล้วก็ พี พี นะคะ ตอนแรกเนี่ย ที่ออกมาขอ General Mandate ที่จะเพิ่มทุนแล้วก็ออก พี พี เนี่ยรวมกันของแต่ละบริษัทเนี่ยคือไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในนั้นเนี่ยเป็น พี พี ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้บริหารก็อธิบายว่ามันเป็นการขอไว้ล่วงหน้าเพื่อมีโอกาสแล้วเนี่ยจะได้ดำเนินการได้คล่องตัวแต่ยังไม่มีแผนเพิ่มทุนมองเป็นทางเลือกสุดท้ายขณะที่การทำ private placement เนี่ยจะทำกับ strategic partner จะไม่มีการทำกับบุคคลทั่วไปนะคะซึ่งหลังจากฟัง ฟังแล้วเนี่ยก็มองว่าน่าจะลดความกังวลเกี่ยวกับเรื่อง dilution ของนักลงทุนไปได้ ผู้บริหารก็คุยถึงเรื่องผลคาดหมายผลประกอบการของกลุ่ม เจ Mart ด้วยว่าในไตรมาสสามเนี่ยมันจะดีกว่าไตรมาสสองแล้วก็ไตรมาสสี่จะดีกว่าไตรมาสสามก็ยังสนับสนุนด้วยผลประกอบการของ เจ เอ็ม ที แล้วก็ตัว Singer ที่ยังเติบโตได้ดี นอกจากนี้เนี่ยตัว เจ Mart เองเนี่ย ตัวดีลกับ เค บี Kookmin Card ของเกาหลีใต้ที่จะเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน J FinTech อันนี้คาดจะแล้วเสร็จในตุลาคมนี้ซึ่งหลังจากนั้นแล้วเนี่ยจะส่งผลให้ เจ Mart มีเงินเข้ามา สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทแล้วก็ตัว เจ เอ็ม ที เนี่ยสามร้อยล้านบาทก็ช่วยเพิ่ม เ, เงินที่เอามาใช้ในการลงทุนได้ในส่วนของ เจ เอ็ม ที เนี่ย ปีนี้มีแผนซื้อ เอ็น พี แอล หกพัน ล้านปีหน้าเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นล้านซึ่งเรามองว่า เอ็น พี แอล ที่เพิ่มขึ้นในระบบมากในช่วงไตรมาสสี่ไปจนถึงปีหน้าเนี่ยจะทำให้ ซื้อได้ในราคาที่ดีนะคะ หลังการอธิบายของผู้บริหารเนี่ยเรามองว่าช่วยลดความกังวลเรื่องความเพิ่มทุนแล้วก็เรื่อง dilution แล้วก็แนะนำให้เก็งกำไรได้ทั้งหุ้น เจ Mart และ เจ เอ็ม ที ตัวหนึ่งคือ Mac Group นะคะเมื่อวานก็มี Up Day สรุป คร่าวๆว่าปีหกสี่เนี่ยคาดเห็นธุรกิจโตได้ดีแนวโน้มยอดขายในไตรมาสหนึ่งปีหกสี่สิ้นสุดกันยายนปีหกสามเนี่ยยังดีถึงแม้มีเรื่องโควิดโดยผู้บริหารเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าจะเห็นการขยายตัวได้ year on year ปัจจัยสนับสนุนคือเป็นเรื่องการออกสินค้าใหม่แล้วก็การทำ incentive แล้วก็ partnership program กับสถาบันต่างๆเช่น K-Bank ที แท็บ พี ที ที Blue Card แล้วก็ Pomelo นะคะ การแข่งขันของ Mac เนี่ยยังนับว่ารุนแรงโดยบริษัทก็พยายามปรับตัว โดยยังเน้นบริหารต้นทุนเช่นเวลาออกสินค้าใหม่จะทดลองตลาดก่อนถ้าประสบความสำเร็จแล้วถึงจะผลิตเป็นจำนวนมากนอกจากนี้เนี่ยก็ยังเน้นขายผ่าน Omnichannel ซึ่งมีอัตรากำไรที่ดี จากนี้แล้วเนี่ย ก็ยังมองหาโอกาสต่อยอดธุรกิจใหม่ๆโดยที่ในปี หกสี่ เนี่ยตั้งเป้า CapEx เงินลงทุนไว้ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทแต่มองว่าสามารถเพิ่มได้ถ้ามีโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจเนื่องจาก แม็ก เป็นบริษัทที่มีเงินสดในมือสูงนะคะตอนสิ้นปี หกสาม ที่มิถุนายน หกสาม เนี่ยมีเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทแล้วก็ไม่มีภาระหนี้เลยโดยที่บริษัทตามแผนเขาก็มี จะเติบโตแบบ inorganic โดยการทำ เอ็ม แอนด์ เอ Joint Venture หรือ Partnership ด้วยซึ่งน่าจะเห็นชัดในปี หกสี่ นี้นะคะเรามองว่าตัว แม็ก เนี่ยมีความพร้อมในการธุรกิจ รุกธุรกิจมากขึ้นหลังปรับโครงสร้างไปใน หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมามองรายได้และกำไรก็มีทิศทางโตเป็นบวกสำหรับหุ้น แม็ก ก็แนะนำซื้อนะคะมองราคาพื้นฐานปี หกสี่ อยู่ที่ประมาณ สิบจุดเจ็ด ถึง สิบเอ็ด บาท ข่าวอีกอันนึงที่เข้ามาคือตัว ซี โอ แอล นะคะว่าจะขอ delist จากตลาด เซ็ตโดยการทำ tender offer ที่ สิบเก้า บาทโดยผู้ทำคำเสนอซื้อก็คือ พี บี เอช ดี ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ ซี อาร์ ซี นะคะราคาเสนอคือที่ สิบเก้า บาทเนี่ยเทียบเท่า หนึ่งจุดหก เท่าของมูลค่าบัญชีล่าสุดที่ สิบจุดสามแปด สูงกว่าราคาตลาดที่ สิบหกจุดสี่ สูงกว่าแฟร์ของเราที่ประมาณ สิบห้า บาทเข้าใจว่าการที่ ขอ delist เนี่ยเนื่องจากตัวหุ้นของ ซี โอ แอล เนี่ยไม่ค่อยมีสภาพคล่องแล้วก็เป็นความต้องการของ ซี อาร์ ซี ที่จะรวมธุรกิจ เข้ามาเพื่อจะได้บริหารได้ง่ายขึ้นนะคะปัจจุบันผู้ถือหุ้นรายย่อยของ ซี โอ แอล เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดหก ล้านหุ้นหรือประมาณ ยี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด หกร้อยสี่สิบ ล้านหุ้นนะคะเราก็แนะนำให้ ทำรับคำเสนอซื้อตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะมีประชุม อีกทีหนึ่งใน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม เอ่อ เพื่อขออนุมัติในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะก็ตัวต่อไปนะคะ ซี พี เอฟ นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นดีลธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะคะทำไมถึงบอกว่ามันไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าในส่วนเมื่อวานนี้ก็ทาง ซี พี เอฟ ก็มีแจ้งมานะคะว่าทาง ซี ที ไอ เนี่ยต้องบอก ซี ที ไอ เนี่ยเป็นบริษัทย่อยของ ซี พี พี ที่ทำธุรกิจอาหารสัตว์ในจีนเนี่ยเข้าซื้อธุรกิจหมูซึ่งเป็นของบริษัทในกลุ่มของเจริญโภคภัณฑ์กรุ๊ปนะคะมูลค่าที่เข้าซื้อเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทเหรียญบาทนะคะถ้าเป็นเหรียญก็ สี่พันหนึ่งร้อยเก้า ล้านเหรียญนะคะซึ่งการซื้อครั้งนี้เนี่ยต้องเป็นโดยเป็นการออกหุ้นใหม่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะให้กับ บริษัทใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะของจำนวนทั้งหมดที่ ซี ที ไอ หลังจากการเพิ่มทุนให้แก่ผู้ขายนะคะ การเพิ่มทุนเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ทำให้ ซี พี เอฟ เนี่ยจะต้องมีการจ่ายเงินสดออกไปเลยนะคะแม้แต่บาทเดียวนะคะแต่ว่าจะทำให้สัดส่วนการถือหุ้นของ ซี พี เอฟ เนี่ยลดลงนะคะเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าการลดลงครั้งนี้เนี่ยก็จะทำให้ทาง ซี พี เอฟ เนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่การรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนเข้ามานะคะซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยต้องบอกว่าดีกว่าเดิมนะคะเนื่องจากบริษัทใหม่ที่เข้าไปลงทุนเนี่ยก็มีกำไรอยู่แล้วนะคะ เอ่อทำไมถึงเข้าไปซื้อในส่วนนี้เกิดขึ้นนะคะเอ่อต้องบอกว่าแม้ว่าจะเห็นว่าหนึ่งก็คือสัดส่วนการถือหุ้นเนี่ยลดลงนะคะแต่จะช่วยให้ภาพรวมของกำไรดีขึ้นจากการซื้อกิจการครั้งนี้นะคะเนื่องจากว่า ธุรกิจหมูในจีนเนี่ยต้องบอกว่ามีอัตราการเติบโตเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะขณะที่ราคาขายเนี่ยต้องบอกว่ายังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะจาก เอ เอส ที่เกิด เอ เอฟ เอฟ ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ภาพรวมของปริมาณการขายหมูเนี่ยในจีนเนี่ยคือปริมาณการเลี้ยงเนี่ยหายไปประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ในเรื่องของผู้ผลิตรายเล็กเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ได้กลับมาค่อนข้างง่ายเหมือนเดิมนะคะเนื่องจากว่าต้องบอกว่าลงทุนเยอะขึ้นนะคะปัจจุบันเนี่ยบริษัทดังกล่าวเนี่ยมีกำลังการเลี้ยงหมูอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านตัวต่อปีนะคะปีหน้าเนี่ยจะเพิ่มเป็น เจ็ดจุดเก้า ล้านตัวนะคะแล้วก็ สิบสอง ล้านตัวในปี หกสิบห้า นะคะจะช่วยให้แนวโน้มกำไรดีขึ้นนะคะจากการขยายกำลังการผลิตนะคะแล้วก็ในเรื่องของราคาเนื้อหมูที่ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะคะจึงทำให้ ซี พี เอฟ เนี่ย ทางบริษัทเนี่ยสนใจในตัวการลงทุนในจุดนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องนึงก็คือในเรื่องของการทำครบวงจรในธุรกิจหมูในจีนนะคะ สำหรับบริษัททั้ง ซี ที ไอ นะคะซึ่งทำธุรกิจอาหารสัตว์นะคะแล้วก็บริษัทหมูที่ซื้อมาใหม่เนี่ยต้องบอกว่ากำไรค่อนข้างดีนะคะซึ่งหากถ้าดูจากในรูปเนี่ยจะพบว่า ตัวธุรกิจของ ซี ที ไอ เนี่ยกำไรเนี่ยค่อนข้าง เขาเรียกว่าคงที่นะคะประมาณร้อยกว่าล้านเหรียญนะคะต่อต่อ ต่อปีนะคะที่ออกมานะคะโดยครึ่งปีแรกเนี่ยออกมาแปดสิบเจ็ดล้านเหรียญนะคะกำไรค่อนข้างนิ่งนะคะส่วนธุรกิจหมูเนี่ยอาจจะเวียงเวียงหน่อยนะคะคือในปีสิบแปดเนี่ยสองพันสิบแปดเนี่ยอาจจะแย่หน่อยเพราะว่าปีนั้นเนี่ยราคาเนื้อสัตว์ไม่ดีนะคะแต่ว่าในห้าเดือนแรกของปีสองพันยี่สิบเนี่ยกำไรอยู่ที่สี่ร้อยสิบห้าล้านเหรียญนะคะเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยสี่ร้อยสี่สิบสี่ล้านเหรียญนะคะต้องบอกว่าดีขึ้นมากนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากในเรื่องของราคาเนื้อสัตว์ในจีนที่ค่อนข้างดีนะคะปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าราคาเนื้อหมูในจีนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสามสิบหกหยวนต่อกิโลนะคะต้นทุนการเลี้ยงอยู่แค่ประมาณสักสิบสี่หยวนเท่านั้นนะคะก็คือมองว่ามันยังถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีของตัวกำไรในบริษัทนี้ที่เข้ามานะคะ เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คาดว่าดีลตรงนี้เนี่ยจะแล้วเสร็จเนี่ยก็น่าจะต้องรอหลังประชุมผู้ถือหุ้นนะคะก็อยู่ที่ประมาณสักประมาณตุลานะคะดีลก็น่าจะ รับรู้เข้ามาน่าจะเป็นปลายไตรมาสสี่เลยนะคะอีกอย่างหนึ่งที่จะมีในไตรมาสนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นเงินเข้ามานะคะก็คือในเรื่องของกำไรพิเศษในการซื้อกิจการนะคะประมาณสักแปดสิบล้านเหรียญนะคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับ ซี พี เอฟ เนี่ยหลังการซื้อกิจการเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของตัวยอดขายเนี่ยที่จะหายไปประมาณสัก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องจากว่าก็จะไม่ได้รวมงบของ ซี ที ไอ เข้ามานะคะแต่จะทำให้ภาพรวมกำไรดีขึ้นนะคะเพราะว่ามันรับรู้กำไรทั้งจากตัว ซี ที ไอ เดิมที่มีอยู่แล้วก็ตัวบริษัทใหม่ที่มีเข้ามานะคะแล้วก็มีแผนนะคะในสำหรับการซื้อครั้งนี้เนี่ยก็คือบริษัทเนี่ยก็จะนำบริษัทใหม่ที่ซื้อเข้ามาเนี่ยจะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์จีนนะคะก็คือ เอ่อ process เนี่ยก็น่าจะอีกไปสองปีข้างหน้าหลังการรวมกิจการนะคะ แม้การซื้อกิจการครั้งนี้เนี่ยก็ดูเหมือนกับก็เป็นดีลการซื้อ ธุรกิจทั่วไปนะคะแต่มองดีลตรงนี้เนี่ยคือดีกับบริษัทในแง่คือไม่ต้องจ่ายเงินออกไปนะคะก็กังวลในเรื่องของการเพิ่มทุนเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะก็ยังแบบอยู่ได้สบายๆนะคะแล้วก็ไปรอลุ้นอีกทีหนึ่งตอนเรื่องการซื้อโลตัสนะคะซึ่ง คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ สองสาม วันที่แล้วข่าวออกมาว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณตุลาหรือพฤศจิกายนนะคะดิวดิวโลตัสโลตัสจะแล้วเสร็จนะคะแต่ว่าก็อย่างที่เคยออกใน paper ฉบับก่อนนะคะว่าเรื่องเพิ่มทุนเนี่ยก็อาจจะ ไม่น่าจะกังวลเท่าที่ควรนะคะเอ่อแล้วก็แนวโน้มการดำเนินงานของธุรกิจใหม่เนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างดีนะคะภายใต้ เอ เอส เอฟ ที่ยังมีอยู่ในจีนนะคะก็คงคำแนะนำซื้อนะคะสำหรับ ซี พี เอฟ นะคะราคาพื้นฐานก็สามสิบหกบาทนะคะ เอ่ออีกตัวหนึ่งก็คือตัว พี โม นะคะตัวนี้เนี่ยเราทางฝ่ายเคยแนะนำไปซื้อนะคะแต่ก็ยังคงคำแนะนำซื้ออยู่นะคะเนื่องจากว่างบไตรมาสสองออกมาเนี่ยก็ดีกว่าคาดนะคะแม้ว่าเอ่อจะลดลงไป สิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ quarter quarter นะคะเนื่องจากหลักๆก็คือในเรื่องของโควิดที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมๆเนี่ย margin ยังค่อนข้างดีนะคะอยู่ที่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องจากการขายตัว บี แอล ดี ซี นะคะก็คือดีขึ้นนะคะ ปีหกสามทางฝ่ายปรับประมาณการขึ้นนะคะตามการเติบโตของยอดขายกลุ่ม บี แอล ดี ซี นะคะเนื่องจากว่าอย่างที่เคยแจ้งนะคะว่ามาตรฐานใหม่ที่ในสหรัฐเนี่ยเกี่ยวกับการติดตั้งปั๊มปั๊มของสระว่ายน้ำเนี่ยจากระบบ เอ ซี เป็น ดี ซี นะคะมีผลบังคับใช้เนี่ยสิบแปดกรกฎาคมหกสี่เนี่ยก็ทำให้การขายของบริษัทเติบโตได้นะคะปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างการทดสอบการขยายกำลังการผลิตนะคะตัว บี แอล ดี ซี จากปัจจุบันที่ผลิตอยู่ห้าสิบตัวเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบตัวต่อวันนะคะคาดว่าน่าจะเห็นผลได้เนี่ยก็คือตัวกำลังการผลิตใหม่เนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสหนึ่งของปีหน้านะคะทำให้ทางฝ่ายปรับในส่วนของประมาณการปีหกสามขึ้นจากกำไรที่ดีขึ้นด้วยส่วนหนึ่งนะคะปรับกำไรสุทธิเป็นห้าสิบเก้าล้านนะคะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยียนเยียนะคะ เอ่อสำหรับปีหกสี่เนี่ยปัจจัยบวกที่ยังมีอยู่ก็คือในเรื่องของการเพิ่มสินค้ากลุ่มปั๊มหอยโข่งเข้ามานะคะสู่ช่องทางการขายของบริษัทมากขึ้นนะคะ จากเดิมเนี่ยก็คือจะขายแค่ในเรื่องของเครื่องสูบน้ำแล้วก็มอเตอร์กำลังนะคะแล้วก็อาจจะมีการหาสินค้าใหม่เข้ามาเพิ่มเติมในช่องทางดังกล่าวนะคะแล้วก็ในเรื่องอีกข้อสองก็คือในเรื่องของการผลิตมอเตอร์พัดลมนะคะจากจำนวนรุ่นที่เพิ่มขึ้นนะคะเดิมเนี่ยเราผลิตเอ่อทางฝ่ายไอ้บริษัทเนี่ยผลิตอยู่สองรุ่นก็จะเพิ่มเป็นห้ารุ่นนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัว บี แอล ดี ซี ที่มีการขยายกำลังการผลิตนะคะ แล้วก็ในเรื่องของปั๊มน้ำในประเทศรายใหญ่อีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะมีการ ทางบริษัทนั้นเนี่ยจะมีการขยายกำลังการผลิตเนี่ยก็เป็นทาง พีโมเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรผู้ผลิตรายใหญ่ให้กับบริษัทนั้นนะคะก็จะได้อานิสงส์ในส่วนนี้ไปด้วยนะคะทางฝ่ายปรับยอดขายปีหก สี่นะคะเป็นแปดร้อยสิบสองล้านเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Margin ก็น่าจะอยู่ระดับที่ค่อนข้างดีตาม บี แอล ดี ซี ที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะปรับกำไรสุทธิเป็นแปดสิบล้านบาทถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อยังมีโอกาสนะคะเติบโตได้นะคะจากการหาลูกค้าใหม่ๆเพิ่มนะคะแล้วก็โอกาสทางธุรกิจนะคะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยทาง Primo เนี่ยมีลูกค้าที่อเมริกาที่รองรับในเรื่องของ บี แอล ดี ซี เนี่ยเพียงหนึ่งรายนะคะแล้วก็น่าจะหา ลูกค้าใหม่ได้นะคะหลังการขยายกำลังการผลิตเพิ่มนะคะอย่างช้าก็คือใน หนึ่ง คิว หกสี่ นะคะแล้วก็ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่มองยังเป็นบวกกับ Primo ก็คือในเรื่องของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนนะคะทำให้บริษัทเนี่ยอาจได้คำสั่งซื้อจากลูกค้าสหรัฐเนี่ยที่มีการย้ายฐานการผลิตมาไทยนะคะ ทางฝ่ายคงคำแนะนำซื้อสำหรับ Primo นะคะปรับราคาพื้นฐานนะคะจากเดิมเนี่ยเป็น สองบาทหกสิบ นะคะก็ แค่นี้ค่ะ
ก็เป็นตัว บี บี แอล นะครับเอ่อก็มองในเรื่องของผลกระทบจากการปิดจาการ์ตาที่อินโดนีเซียเนี่ยมีผลกระทบเล็กน้อยนะครับ อย่างไรก็ตามการปิดเมืองเนี่ยมองว่าจะกระทบกับธนาคารขนาดใหญ่ของไทยเกือบทุกแห่งนะครับ แต่กระทบกับ บี บี แอล เนี่ยมากที่สุดนะครับเนื่องจาก บี บี แอล เนี่ยมีการถือหุ้นในตัว Permata นะครับซึ่งเป็นธนาคารขนาดใหญ่ในอินโดนีเซียนะครับในขณะที่ธนาคารอื่นเนี่ยจะเป็นแค่เพียงสาขานะครับอย่างไรก็ตามทางฝ่ายคาดนะครับว่า บี บี แอล เนี่ยจะรับรู้รายได้จากตัว Permata ในปีนี้แค่เพียง หนึ่งพัน ล้านบาทนะฮะซึ่งคิดเป็นเพียง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดในปีนี้เท่านั้นนะครับ ประกอบกับตัว บี บี แอล เองนะครับก็ได้เข้าสู่ ฟุตซี่ All World Index นะครับซึ่งน่าจะทำให้มีแรงซื้อจากกองทุนต่างประเทศที่ต้องลงทุนตามดัชนีเข้ามานะครับโดยจะมีการปรับน้ำหนักนี้เนี่ยขึ้นในวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ ทางฝ่ายเนี่ยยังคงคาด ประมาณการกำไรในปี หกสาม นะครับของ บี บี แอล เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าพัน ล้านบาทนะซึ่งลดลง สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year อันนี้ก็จากการตั้งสำรองที่สูงนะครับแต่คาดว่าจะกลับมาเติบโตโดดเด่นถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีหน้านะครับยังคงราคาพื้นฐานนะครับของตัว บี บี แอล อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทนะครับประกอบกับ บี บี แอล เนี่ยเป็นธนาคารที่รองรับความเสี่ยงได้มากจากสัดส่วนสำรองต่อ เอ็น พี แอล ที่สูงที่สุดในกลุ่มธนาคารนะครับดังนั้นเรายังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว บี บี แอล นะครับ
มาต่อในส่วนของราคาทองคำนะครับ ก็เอ่อเมื่อวานนี้นะครับจากที่เรามองว่าน่าจะไม่ผ่าน หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ได้แต่ว่าเหมือนเรามองผิดไปนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยตัวราคาทองเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นไปเหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญได้นะครับเอ่อเมื่อวานนี้ Dollar Index ก็อ่อนค่าลงเล็กน้อยครับเมื่อวานก็หลุดระดับ เก้าสิบสาม แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังวิ่งอยู่แถวระดับ เก้าสิบสาม จุดนะครับเอ่อโดยประเด็นของราคาทองคำเนี่ยก็เอ่อต้องบอกว่าตอบรับต่อ ความคาดหวังในการประชุมเฟดนะครับในวันที่ สิบหก กันยายนกันยายนนี้นะครับผมซึ่งก็ในส่วนของความคาดหวังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินต่อนะครับแล้วก็ในเรื่องของเรื่องของดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็น่าจะคงไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของในการประชุมครั้งนี้ก็คาดหวังว่าจะมีสัญญาณในการทำ คิว อี ที่เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็ถึงเป้าที่ สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเหนือกว่าได้นะครับจากที่ครั้งก่อนก็ปรับเป็นอัตราเงินเฟ้อในแบบเฉลี่ยนะครับซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยก็ส่งผลให้ทองคำเนี่ยก็ตอบรับไปก่อนนะครับในส่วนของตัวสินทรัพย์ที่เอาไว้ถือเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับเมื่อวานนี้เนี่ยตัว เอส พี ดี อาร์ นะครับก็เมื่อวานนี้ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆก็ยังคงสัดส่วนไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ตัน นะครับก็ยังมองว่าเออจากการจากการที่ทองขาดแรงหนุนจาก เอส พี ดี อาร์ เนี่ยก็อาจจะทำให้การขึ้นของทองคำเนี่ยครับอาจจะยังไม่สามารถผ่าน สองพัน จุดได้นะครับในช่วงเร็วๆนี้ นะครับโดยในวันนี้เนี่ยก็ยังมองว่าเออทองคำเนี่ยก็อาจจะยังคงผันผวนอิงทางขึ้นได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดยังยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญได้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นสัญญาณทางบวกให้กับทองคำนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับยังไงก็ต้องจับตาตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้นะครับจะมีจะมีประกาศสองตัวจะเป็นในส่วนของตัวเอ่อตัว New York State นะครับ Manufacturing Index นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะออกมาน้อยกว่าครั้งก่อนหน้า แล้วก็ในส่วนของ เอ่อตัว Industrial Production นะครับเดือนสิงหาคมเนี่ยก็น่าจะออกมาน้อยกว่าเช่นเดียวกันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่จะมาหนุนทองคำในวันนี้ได้ให้ยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญได้ครับสำหรับกรอบของตัวทองคำ จี โอ ยู ยี่สิบ นะครับก็วันนี้แนะนำเป็น trading ในกรอบครับ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ สำหรับมุมมองตลาดจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ